กาเลททันติสาปัญญาวทัญญูวีตมัจจรา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนมนาตาสาวิปุราโหติทักขินา ทายกทายิกาทั้งหลายเหล่าใด เป็นผู้มีปัญญามีปกติรู้จักคำพูด ปราศจากตระหนี่มีใจเลื่อมใสแล้วในพระอริยเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ตรงคงที่ บริจาคทานทำให้เป็นของที่ตนถวายโดยการนิยม ในการสมัยทักษิณาทานของทายกทายิกานั้น เป็นสมบัติมีผลไพบูลย์ เยตถะอนุโมทันติเวยาวจังกโรนติวา ชนทั้งหลายเหล่าใด อนุโมทนา หรือช่วยทำการขวนขวายในทานนั้น นาเตนะทักขินาโอนา ทักษิณาทานของเขามิได้บกพร่องไปด้วยเหตุนั้น เตปิปุญญัสสภาคิโน แม้ชนเหล่านั้น ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งผลบุญนั้นด้วย ตัสมาทาเทนะปฏิวานาจิโตยัตถทินังมหพลังเหตุนั้นทายกทายิกาควรเป็นผู้มีจิตไม่ท้อถอย ให้ในที่ใดมีผลมาก ควรให้ในที่นั้น ปุญญานิปารโรกัสมิงปฏิทาหนติปานินันติ บุญย่อมเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์ทั้งหลาย ในโลกหน้า ดังนี้